เอาไปใส่บ้าน
ไปใส่
เล่ารู้เรื่องมาอยู่นี่
เล่าหูเตืองแหม พ่อซิมของหนูก่อนค่ะ
ซิบของหนูก้อนค่ะ
ซิมของหนูก่อนค่ะ
ซิบของหนูก้อนค่ะ
ซิมของหนูก่อนค่ะ
ซิบของหนูก้อนค่ะ ซิบ
โอ้ย
เอา
เสียฉันจะแตกย้ำไหนคะ
เอา
พยาบาลก็เป็นกระเทยค่ะ
เป็นได้เบิร์ดละค่ะ
เป็นย้อนอย่างไรครับพยาบาล
พี่น้องหลายค่ะ
พี่น้องหลายก็ได้เป็นพยาบาลจ้อย
ซิมของหนูก่อนค่ะ
ซิบของหนูก็เอ้ยหนูป้าแสบดอกค่ะป้าแสบดอกค่ะ
อย่าซีดเดิม
อย่าสิ
บอกว่าอย่าซีด
กระเทยมาสิทธิ์เนาะ
เป็นยังไงคะ
ป้าแสบ
ว้ายยกประมือให้ฉันพ่อ
จะเฝ้ายกโปมือค่ะเอาซินั่นอีกก้อนผ้าฮะ แสบเลยเนี่ยเอาอีนี่กับพ่อผมสิรถเป็นเนาะ
เอาใส่อีก
ใส่หลายแสบหลายนะพ่อ
ญาติบ่เข้าเครื่อง
เอาคำยังไงเด้อพ่อเด้อ
ที่พอแล้วดีใจ
อืมดีใจ อร่อยคำโอ๊ะ มันเลยขี่เข่าตาโอ้ย เฮ้ยเนาะ
สิทธิ์คักสิทธิ์แน่
อ้าม อ้าม งามเกินปานปาดอ้า
สั่งวะ
เป็นจังไงล่ะพ่อแซ่บปะ
ส่วนจีนเรื่องมือตาย
เอา
ไว้
พี่แล้ว
เด็กน้อยปล่อยสองกระตับแซ่บกว่านี้
แม่ เจ๊
เพียของแท้
เจ๊
นับปลาคุณนายบ้านนาพานัวเบีย
เจ๊
ได้อันดับเรื่อง
เลิศ
ของสูตายว่าตายเขาไปฝังจบ
เจ๊ เอาไปแล้วบอเจ๊
เอาบัดมาคือแม่นเลยคะก็คือใส่ตูดทบัน ตายแล้ว
รางวัลชนะเลิศมอบให้กับน้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
แซ่บซ้ำไหนสิ้นเนี่ยค่ะ คือปวดกระโพด
เอาซิมเบิงหญิง เป็นจังได
กระซ้ำนั่นล่ะ สูแซ่บแซ่บสู ประแดกเป็นแซ่บแซ่บนัวนัวคุณนายพานัวไหมสมชื่ออีหลี เฮาจบเลยแท้ละเฮา
สู้ๆอะไรครับที่ตลกนะครับพี่น้องครับ โอ้ยไม่ยืนถามว่าเป็นอยากซิมสปอร์ต ครับเล็กๆน้อยๆครับจากทีมงานลูกหลานรัตนศิลป์อินตาทย